ดำที่สุดในชีวิต ไม่ได้ขาวตั้งแต่เกิด เป็นคนดำง่ายมาก ดำได้ก็ขาวได้ อ้วนได้ก็ผอมได้ ด้วยวิธีธรรมชาติ เห็นปะผิวเชอรี่มันเงาเงาอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ มาพบกับเชอรี่อีกแล้วในช่อง CHERRYCHU Channel อ๋ออยากจะมาเล่าประสบการณ์ที่ดำที่สุดในชีวิต เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าดำที่สุดในห้อง แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนสมัยเด็กๆ ยังจำชื่อเขาได้เลย เหมือนเล่นกันนั่นแหละ แล้วเขาก็แบบเห็นคอเราแล้วเขาบอกว่า เฮ้ยทำไมผู้หญิงมันคอดำขนาดนี้วะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราคอดำขนาดนั้นเลยเหรอ เราเป็นคนดำเหรอ เหมือนเพิ่งรู้ตัว แล้วก็รู้สึกว่าเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้น จริงๆอะตอนที่ดำที่สุดในชีวิตเนี่ยมันคือเกิดขึ้นตอนที่เชอรี่เล่นกีฬาบ่อยๆเชอรี่ตีกอล์ฟทุกวันเลย ชอบกิจกรรมกลางแจ้งชอบทะเลมาก แล้วก็ตอนนั้นอยู่ประมาณมหนึ่งค่ะ ปรากฏว่าก็ขาวขึ้นพอเริ่มมาดูแลตัวเอง แต่ว่าตอนที่ดำเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยดำเพราะเราไม่ดูแลตัวเองจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่เชอรี่ไปอยู่อเมริกาดำมาก ก็คือกลับมาเที่ยวที่โรงเรียนอะไรเงี้ย ทุกคนอะ ตกใจแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่เชอรี่หรอทั้งดำทั้งอ้วนทั้งสิวเยอะ คือมันครบทุกอย่างเลยอะนั่นแหละค่ะ ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เชอรี่อะหันมาดูแลตัวเอง แล้วก็อยากมาแชร์รีวิวว่าทำอะไรไปบ้างอ๋อต้องบอกก่อนว่าจริงๆเชอรี่ไม่ใช่คนขาว คุณพ่อคุณแม่ก็คือไม่ใช่คนขาว แม่อาจจะเป็นคนผิวเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นคนผิวปกติ แล้วก็คุณพ่ออาจจะออกคล้ำๆด้วยซ้ำไป สิ่งแรกที่ทำเลยคือหนึ่งเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิต อย่างเช่นเชอรี่เป็นคนที่ใช้ชีวิต extreme มาก ชอบทำกิจกรรม ฉันอยากทำอะไรที่ฉันชอบทำคือออกไปทำทุกอย่าง เล่นกีฬากีฬา คือเออฉันทำหมด จริงๆเราสามารถที่จะใช้ชีวิตตามที่เราต้องการได้เลย แต่แค่ปรับเปลี่ยนเวลาการใช้ชีวิตหรือกิจกรรมนั้นๆไป อย่างเช่น จากปกติอาจจะต้องออกกลางแจ้ง ก็ไปทำตอนเช้า เล่นกีฬาตอนเช้า หรือว่าตอนเย็น หรือว่าตอนกลางคืนไปเลยก็ได้ ทุกครั้งที่ออกแดดเนี่ยจะต้องพกร่มและเสื้อแขนยาวเสมอ ตัวเนี้ยป้องกันได้จริงๆนะ ครีมกันแดด ครีมกันแดดสำคัญมาก ตัวเนี่ยเชอรี่จะใช้นี่ ก็เป็นของ Eucerin ตัวเนี้ยป้องกันได้จริงจัง แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นวัสลีนตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ย เอส พี เอฟ แค่สามสิบ จริงๆบ้านเราอะ เอส พี เอฟ สามสิบ ไม่ค่อยพอนะ เพราะว่าแดดมันค่อนข้างแรง แล้วมันก็อยู่ในโซนที่อุณหภูมิเนี่ยสูงกว่าที่อื่นๆ เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ เอส พี เอฟ ที่ ห้าสิบ บวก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  อัพ อย่างนี้นะคะ ต่อไปดื่มน้ำเยอะๆเข้าไว้ มันจะช่วยทำให้เดรนของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำทั้งสิ้น ถ้าน้ำมันเยอะอ่ะ มันจะทำให้ผิวของเราอ่ะดูเปล่งปลั่ง ดูใสขึ้น ต่อไปก็คือนอน เพราะว่าการนอนถ้านอนไม่พอใช่ไหม มันจะทำให้ผิวเราอ่ะโทรม ลองสังเกตวันไหนนอนแบบนอนน้อยนอนดึก ผิวโทรมแน่นอน แต่ถ้าช่วงไหนที่นอนเต็มอิ่มนะ ตื่นขึ้นมาผิวใสเลยโดยที่ไม่ต้องใช้ครีมอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการนอนที่เพียงพอก็สำคัญนะคะ ข้อที่สองคือกินอาหารผิว เชอรี่อาจจะต้องกินอาหารผิวเสมอ แล้วก็ติดการกินอาหารผิว แต่จะไม่กินอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมใส่แบบอะไรหลายๆอย่าง จะกินเป็นคอลลาเจนเพียว อย่างตัวที่เชอรี่กินอยู่ทุกวันอ่ะ กินเองจริงๆ แล้วก็ให้เพื่อนในกลุ่มทั้งกลุ่มทานนะคะ ปรากฏทุกคน confirm แล้วว่าผิวมันใสขึ้นจริงๆ แล้วเป็นตัวที่แบบขาดไม่ได้ ก็จะเป็นอันนี้ Glory Collagen ถุงนี้หมดไปแล้ว นี่เลย คือเชอรี่จะกินไปเลยตอนเช้าสองเม็ดแล้วแบบช่วงไหนถ้าออกแดดมากๆอย่างเงี้ยตอนกลางคืนก่อนนอนเชอรี่จะกินอีกสองเม็ด กินเลย อย่างบางคนอะผิวไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้วก็มีจุดด่างดำใช่ปะ เชอรี่กิน นี่มะเขือเทศวิตซีเพราะมะเขือเทศอะมันช่วยเรื่องของความกระจ่างใสของผิวอยู่แล้ว และตัวนี้คือวิตซีอะเข้มข้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Glory ทั้งเซตกินพร้อมกัน คอลลาเจนแล้วก็วิตซีร่างกายของเราผลิตตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แต่พอยิ่งโตขึ้นอะคอลลาเจนในร่างกายอะมันจะผลิตน้อยลงทุกๆ ปีลองสังเกต เดี๋ยวตีนกาขึ้น เดี๋ยวรอยเหี่ยวขึ้น เดี๋ยวยิ้มแล้วมีรอยย่น ตัวนี้แหละค่ะ มันเกิดจากการที่ร่างกายของเราผลิตคอลลาเจนน้อยลงนั่นเอง ร่างกายยังต้องการอาหารเช้ากลางวันเย็นเลย เพราะฉะนั้นผิวอะถ้าไม่ได้รับอาหารผิวก็จะทำให้ไม่แข็งแรง อ่อนล้า และทำให้ผิวดูคล้ำในที่สุด และตัวที่เชอรี่เลือกมาเนี่ยเป็นตัวที่ช่วย boost ผิว เจ็ด วันก็จะรู้สึกเลยว่าผิวมันใสขึ้น มันเนียนขึ้น อะ อยากให้ดู เห็นปะผิวเชอรี่มันเงาเงาอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันคืออาหารผิวที่ยิ่งเราเติมเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งใสขึ้นแล้วมันก็จะอยู่กับเราตลอดไป หยุดทานไม่ได้กลับมาดำนะคะ เป็นคอลลาเจนที่แบบดูดซึมได้เร็วที่สุด โมเลกุลเล็กที่สุด ตัวเนี้ยเจ็ดวันเชอรี่เชื่อว่าเห็นผลเรื่องแบบผิวลื่น บางคนคือเห็นเส้นเลือดผิวใสชัดเจนมากๆ ก็จะทานคู่กันนะคะคอลลาเจนเปปไทด์ที่พรีเมียมที่สุดแหละ แล้วก็มะเขือเทศวิตซีไปลองดูกัน และอาหารผิวอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นโปรตีนกับวิตามิน ทานพวกโปรตีนเนี่ยทำให้ผิวมีการฟื้นฟู ทานพวกวิตามินและธาตุเนี่ยจะทำให้ผิวแบบดู bright ลองไปดูคลิปที่ทำ challenge ดื่มน้ำผักผลไม้ อันนั้นไม่ได้กะทำให้ผิวใสนะกะดีท็อกแต่ปรากฏว่าผิวมาใสแบบใสจนตกใจอะแต่เชอรี่ก็กินคู่กับตัว Glory คอลลาเจนกับมะเขือเทศด้วย ข้อที่สามอาบน้ำให้สะอาดกว่าเดิม รู้ไหมว่าจริงๆมือของเราเนี่ยมันไม่ได้มีเส้นใยในมือ มันไม่สามารถทำให้สิ่งสกปรกที่อยู่บนร่างกาย เหงื่อไคลต่างๆ ออกไปหมดได้ เพราะฉะนั้นสบู่ที่เชอรี่ใช้คือสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ก้อนละประมาณ สี่สิบแปด บาท ตัวเนี้ยเชอรี่รู้สึกว่าใช้แล้วใสขึ้นจริงๆนะ แต่อย่าใช้ในระยะยาวเพราะจะทำให้ผิวบางได้ ก็มันจะมีพวกวิตามินต่างๆที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ซี แอนด์ อี เนี่ยเชอรี่เชื่อว่า ช่วยได้เยอะจริงๆนะคะก็ลองใช้ถ้าเดือนหนึ่งจะค่อนข้างเห็นผลตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เชอรี่ชอบใช้หลายตัวมาก เดี๋ยวเชอรี่จะพยายามเอาตัวที่ชอบลองมาทำสูตรของตัวเอง ว่าตัวไหนจะช่วยทำให้ใสขาวที่สุด จริงๆอ่ะเชอรี่จะมีสูตรที่เชอรี่ชอบมากเลยนะ ซึ่งสครับพวกเนี้ยข้อเสียคือมันเลอะห้องน้ำแล้วบางทีมันล้างไม่สะอาด มันก็จะติดตัวเราด้วยนะคะ แต่ว่ามันใสขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันช่วยทำให้ผิวใสขึ้นจริงๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ช่วงนั้นเนี่ยเชอรี่สครับผิว อาทิตย์หนึ่งเชอรี่สครับประมาณสี่ครั้ง อืม ก็เลือกสครับที่ไม่ทำให้ผิวบาง ก็สามารถที่จะสครับทุกวันได้ หรือว่าเป็นสบู่อาบน้ำไปเลยเนี่ยยิ่งดี เพราะฉะนั้นสครับจะต้องใช้ขาวใสขึ้นแน่นอน สิบห้า นาทีก็รู้เรื่องแล้ว ข้อสุดท้ายข้อสี่ก็คือใช้โลชั่นบำรุงผิวและปกป้องผิว ปกป้องผิวก็คือกันแดดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ถ้าบำรุงผิวอะคือจำเป็นมาก อย่างตัวเนี้ยตัวนี้ก็จะเป็นของ Glory นะคะ คือจะชอบโลชั่นที่มันทาแล้วมันให้ความชุ่มชื้นกับผิว พอผิวมันได้ความชุ่มชื้นอะมันจะแข็งแรง พอโดนแดดมันจะไม่ไวต่อแสงมากเกินไป เพราะเชอรี่เป็นคนผิวไวต่อแสง ผิวไวต่อแดดมากๆ เพราะฉะนั้นโลชั่นต้องทา ทาทุกเช้า และทาครีมกันแดดซ้ำทุกครั้ง บางคนเขาจะบอกว่าจริงๆแค่ทาครีมกันแดดก็พอ จริงๆไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากขาวจริงๆอะกันแดดอะมันจะช่วยเรื่องของการยับยั้งเมลานิน แล้วก็ปกป้องไม่ให้แดดทำลายผิว แต่จริงๆแล้วอะตัวครีมโลชั่นเนี่ยมันจะช่วยบำรุงทำให้ผิวขาวขึ้น ตัวที่เชอรี่ชอบเนี่ยก็จะเป็นตัว Glory ตัวนี้นะคะ ตัว ดี ไอ ตัวนี้ก็ชอบมาก มันจะค่อนข้างเน้นเรื่องผิวชุ่มชื้น ผิวใส แต่ว่ายังไม่ได้ขาวใสมาก จริงๆ Aura Bring อ่ะก็โอเคนะ แต่แค่ ชื่อรู้สึกว่ามันเหนอะไปนิดนึง อืม ถ้าหาตัวไหนที่ดีได้ของโลชั่นเนี่ยจะมาแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากขาวใสแบบเร็วจริงๆ ช่วงนั้นที่เชอรี่ใช้เนี่ย ตอนเช้าเลยนะ เชอรี่ทานคอลลาเจนกับวิตซี แล้วก็ตอนอาบน้ำเนี่ยเชอรี่จะใช้สครับ สครับตัวนี้ แล้วก็ทุกครั้งที่ออกจากบ้านจะต้องทาครีมและครีมกันแดดเสมอ ครีมกันแดดที่ดีก็คือโชว์ไปแล้วตัวนี้ แล้วก็มีร่มอันเล็กๆแบบนี้นะคะ ติดตัวตลอด ก็เชอรี่เชื่อว่าถ้าเชอรี่เคยเป็นคนที่ดำที่สุดในห้อง แล้วก็ไม่ใช่คนที่ขาวตั้งแต่เกิดเนี่ย ยังสามารถขาวขึ้นขนาดนี้ได้ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็สามารถที่จะขาวแบบนี้แล้วขาวตลอดไป ขาวถาวร ขาวแบบผิวสุขภาพดี ทุกคนสามารถทำได้แน่นอน ลองเอาไปปรับใช้ดู ดำได้ก็ขาวได้ อ้วนได้ก็ผอมได้เนาะ สู้ๆค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากจะคุยกับเชอรี่เนี่ย ก็มาคุยกันได้ที่ IG CHERRYCHU อยู่ห้าตัว วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สู้ๆนะ